สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BA ANIME กันอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้เราก็มาพบกับตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาค2กันอีกเช่นเคยนะครับคำเตือนนะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายทั้งหมดนะครับเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงให้มันมากมายเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยและในตอนนี้อาจารย์ฟ้านหวีมองไปที่นักเรียนแล้วก็พูดว่าพวกเจ้าทุกคนน่าจะได้เห็นการต่อสู้เมื่อครู่นี้เย่ชานอิงถังซุยเฟิงและลิงเชียแม้ว่าเจ้า3คนจะแพ้แต่ว่าฮั่วหวีเฮามีลักษณะพิเศษบางอย่างดังนั้นพวกเจ้าจะได้รับโอกาสในการทดสอบอีกครั้งในภายหลังและคะแนนของพวกเจ้าก็จะถูกคิดใหม่ตอนนี้ข้าจะแนะนำสั้นๆให้รู้จักคนคนนี้จากนั้นฟ้านหวีก็ดึงฮั่วหวีเฮาไปข้างหน้าแล้วก็พูดต่อว่าเขาชื่อฮั่วหวีเฮาเขาเป็นลูกศิษย์สายตรงของข้าเช่นเดียวกับเฮอไซโถนอกจากนี้เขายังมีพรสวรรค์พิเศษในการสร้างอาวุธวิญญาณด้วยเหตุนี้เขาจึงกลายเป็นศิษย์หลักของสาขาอาวุธวิญญาณของเราแต่เนื่องจากสถานการณ์พิเศษเขาจึงยังคงเรียนที่สาขาวิญญาณยุทธด้วยในตอนนี้หวีเฮานักเรียนเหล่านี้เป็นวิศวกรวิญญาณระดับ2เช่นเดียวกับเจ้าว่าหวีเฮารีบโค้งคำนับและก็ทักทายพวกเขาทุกคนยินดีที่ได้รู้จักนักเรียนกลุ่มหนึ่งก็ทำความเคารพซึ่งกันและกันและแน่นอนว่าคนที่อิจฉาเขามีมากกว่าคนที่ชื่นชมเขาสาเหตุหลักเป็นเพราะอายุของฮั่วหวีเฮายังน้อยจากการต่อสู้ในครั้งนี้พวกเขาค้นพบว่าฮั่วหวีเฮานั้นแข็งแกร่งที่สุดในบรรดาวิศวกรวิญญาณระดับ2แม้แต่อัคราจารย์วิญญาณสามวงแหวนก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขาการต่อสู้ในครั้งนี้ยังเป็นแรงบันดาลใจที่ดีสำหรับฮั่วหวีเฮาอาวุธวิญญาณสามารถชดเชยข้อบกพร่องบางอย่างของเขาได้อย่างมากในใจลึกๆเขาคิดว่าหากเขามีเวลามากพอที่จะสร้างอาวุธวิญญาณระดับ2เขาก็ไม่จำเป็นต้องกลัวเมื่อต้องเผชิญหน้ากับคนอย่างใต้หัวปินในการต่อสู้แบบตัวต่อตัวในตอนนั้นเองเขาก็เริ่มตระหนักถึงพลังของทักษะทั้ง4ที่หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมืองมอบให้เขาตั้งแต่แรกเห็นทักษะประเภทพลังจิตทั้ง4ที่เขาได้รับดูธรรมดามากแต่เมื่อการฝึกฝนของเขาเพิ่มขึ้นทักษะเหล่านี้ก็เริ่มแสดงพลังออกมาเช่นกันสิ่งที่ง่ายและมีประโยชน์มากที่สุดคือพลังจิตตรวจจับของเขายังไม่ต้องสงสัยต่อไปคือรบกวนดวงจิตของเขาเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเขาได้อาศัยรบกวนดวงจิตของเขาเพื่อหลีกเลี่ยงการโจมตีของคู่ต่อสู้เมื่อเขาถูก3คนล้อมรอบทักษะพลังจิตที่สามารถเสริมซึ่งกันและกันด้วยอาวุธวิญญาณนี่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เขาสามารถทำได้นอกจากนี้เขายังสามารถใช้อาวุธวิญญาณนำวิถีกับระดับการฝึกฝนของเขาได้แล้วหากเขารวมพลังจิตตรวจจับของเขาเข้ากับอาวุธวิญญาณนำวิถีเขาจะสามารถต่อสู้กับวิญญาจารย์4หรือ5วงแหวนได้ยิ่งฮั่วหวีเฮาศึกษาและใช้อาวุธวิญญาณมากเท่าไหร่ฮั่วหวีเฮาก็จะยิ่งรู้สึกว่าพวกมันล้ำหน้ากว่าอาวุธลับของสำนักถังมากเท่านั้นหากจะเปรียบเทียบกันระหว่างทั้งสองสิ่งหนึ่งมีพลังเหมือนเครื่องจักรกลมันเที่ยงตรงและแม่นยำในทางกลับกันอาวุธวิญญาณขับเคลื่อนโดยพลังวิญญาณซึ่งเป็นพลังงานขั้นสูงกว่านอกจากนี้ยังสามารถใช้ร่วมกับการแกะขึ้นรูปโลหะไม่ว่าจะใช้วัสดุคุณภาพสูงแค่ไหนพลังของเครื่องจักรกลก็มีจำกัดเสมอแต่ว่าพลังวิญญาณนั้นแตกต่างกันเนื่องจากพลังวิญญาณจะเพิ่มขึ้นควบคู่ไปกับการฝึกฝนของวิญญาจารย์ดังนั้นพลังของอาวุธวิญญาณก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆยิ่งไปกว่านั้นด้วยการเพิ่มขึ้นของพลังวิญญาณกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับการออกแบบและการสร้างอาวุธวิญญาณก็จะเปลี่ยนตามไปด้วยซึ่งจะทำให้พลังของอาวุธวิญญาณเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนี่เป็นหนึ่งในเหตุผลที่วิศวกรวิญญาณชั้นยอดเป็นตัวตนที่น่าสะพรึงกลัวอย่างไรก็ตามแม้ว่าวิศวกรวิญญาณระดับ9สามารถมีอำนาจเหนือกว่าวิญญาจารย์ที่อยู่ระดับราชธินนามพรหมยุทธ์ในการต่อสู้ระยะไกลได้แต่เป็นการยากที่จะบอกได้ในการต่อสู้ระยะใกล้ในเวลาเดียวกันไม่เคยมีวิศวกรวิญญาณระดับ9ที่สามารถทะลวงผ่านระดับ95มาก่อนด้วยเหตุนี้วิญญาจารย์จึงยังคงได้รับการยอมรับว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในทวีปนี่เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้โรงเรียนเสือไลเคอร์มีสถานะสูงเช่นนี้และในตอนนี้หลังจากที่อาจารย์ฟ้านหวีแนะนำฮั่วหวีเฮาเขาก็ให้ฮั่วหวีเฮากลับไป และเขายังให้ฮั่วหวีเฮาหยุด1วันเพื่อให้เขาพักผ่อนอีกด้วยพวกเขาจะพบกันตอนเย็นวันมะรืนซึ่งพวกเขาจะมาที่เขตทดสอบหลังจากที่กล่าวลาฟ้านหวีเลเหอใส่โทแล้วฮั่วหวีเฮาก็กลับไปที่หอพักของเขาทันทีที่เขาเปิดประตูห้องเขาเห็นวังตงกำลังมองบางสิ่งบางอย่างด้วยท่าทางตื่นเต้นฮั่วหวีเฮาก็เอ่ยถามไปว่าว่าไงเจ้าดีใจอะไรหรอฮั่วหวีเฮาโน้มตัวลงมาวังตงเงยหน้าขึ้นมองฮั่วหวีเฮาแล้วพูดว่าเจ้าผ่านการทดสอบความก้าวหน้าของสาขาอาวุธวิญญาณหรือไม่ฮั่วหวีเฮายิ้มในขณะที่เขาพูดว่าของมันแน่อยู่แล้วอันที่จริงข้าค้นพบว่ามันง่ายกว่ามากในการต่อสู้ด้วยอาวุธวิญญาณการผ่านพลังวิญญาณนั้นยังน้อยกว่าเมื่อเทียบกับการใช้ทักษะวิญญาณว่าแต่เจ้าดูอะไรอยู่เมื่อเขาพูดเสร็จเขาก็ขยับเข้าไปใกล้มากขึ้นจากนั้นก็ดึงกระดาษสีแดงทองจากมือของวังตงงานมหกรรมสมบัติล้ำค่ามันคืออะไรฮั่วหวีเฮาเหลือบมองเนื้อหาในกระดาษสีแดงฮั่วหวีเฮาเห็นว่าศิษย์หลักของโรงเรียนเสือไลเคอร์ได้รับเชิญให้เข้าร่วมการประมูลสมบัติล้ำค่าเพื่อดูสินค้าที่จัดแสดงวังตงยิ้มแล้วหันมานั่งลงเขาอธิบายอย่างตื่นเต้นว่าข้าหาข้อมูลมาบ้างแล้วงานมหกรรมสมบัติล้ำค่านี้จัดขึ้นสำหรับโรงเรียนเสือไลเคอร์ของเราแต่ว่ามันถูกแบ่งออกเป็นประเภทต่างๆตัวอย่างเช่นประเภทนี้มุ่งเน้นไปที่พวกเราศิษย์หลักโดยเฉพาะฮั่วหวีเฮาก็ตอบอย่างอารมณ์เสียว่าเจ้าอธิบายให้ละเอียดหน่อยดิข้ายังไม่เข้าใจวังตงเหลือบมองเขาแล้วพูดว่านั่นก็เพราะว่าเจ้ามันโง่งานมหกรรมสมบัติล้ำค่าดำเนินการโดยองค์กรการค้ารายใหญ่ในเมืองสือไลเคอร์เมืองสือไลเคอร์ของเราเป็นศูนย์กลางการค้าขนาดใหญ่ไม่ใช่หรือไม่ใช่เรื่องแปลกที่พ่อค้าจากจักรวรรดิต่างๆจะมาที่นี่เพื่อทำการค้าเมื่อพ่อค้าที่อาศัยอยู่ในเมืองสือไลเคอร์ได้รับของดีพวกเขาก็จะนำสินค้าไปแสดงที่งานมหกรรมสมบัติล้ำค่าสำหรับโรงเรียนสือไลเคอร์ซึ่งเราจะต้องเลือกก่อนและของที่เหลือจะถูกจัดประมูลในภายหลังฮั่วหวีเฮาก็ทำอย่างประหลาดใจว่าจริงเหรอพ่อค้าเหล่านั้นได้อะไรจากสิ่งนี้ไหมไม่ใช่ว่าทุกคนในโรงเรียนสื่อไลเคอร์ของเราจะร่ำรวยสักหน่อยวังตงก็ถอนหายใจและตอบว่าแน่นอนว่าพวกเขาได้รับผลประโยชน์พวกเขาได้รับไมตรีจากโรงเรียนไงไม่ใช่ทุกคนในโรงเรียนจะร่ำรวยแต่เจ้าคิดว่าเมืองสื่อไลเคอร์จะอยู่ได้อย่างไรทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณโรงเรียนสื่อไลเคอร์ของเราโรงเรียนของเราไม่ได้เป็นเพียงโรงเรียนอันดับหนึ่งในทวีปเท่านั้นแต่ยังมีกองกำลังที่น่าเกรงขามอีกด้วยตราบใดที่โรงเรียนสื่อไลเคอร์อยู่ที่นี่เมืองสื่อไลเคอร์จะไม่มีวันล่มสลายไม่ว่าทุกจักรวรรดิในทวีปจะทำสงครามกันเองแต่ก็ไม่มีใครกล้าทำสงครามที่นี่ด้วยเหตุนี้การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับโรงเรียนสื่อไลเคอร์จึงเป็นผลประโยชน์สูงสุดของพวกเขาเหล่านี้ความสนใจของฮั่วหวีเฮาถูกกระตุ้นเมื่อเขาได้ยินเรื่องนี้แล้วเขาก็เอ่ยถามขึ้นมาว่าแล้วการประมูลสมบัติล้ำค่านี้มีของดีประเภทไหนบ้างวังตงก็กล่าวว่างานมหกรรมสมบัติล้ำค่านี้แบ่งออกเป็น3ประเภทหลักประเภทแรกสงวนไว้เฉพาะโรงเรียนของเราตัวอย่างเช่นหากสาขาอาวุธวิญญาณของเจ้าต้องการโลหะหายากพวกเขาสามารถซื้อได้โดยตรงจากที่นั่นเช่นเดียวกับอุปกรณ์การสอนของสาขาวิญญาณยุทธโรงเรียนยังสามารถสั่งสิ่งของต่างๆได้อย่างเช่นวัตถุดิบล้ำค่าอย่างไรก็ตามนี่เป็นเพียงบางส่วนเท่านั้นนอกจากของที่ขายให้โรงเรียนและอาจารย์แล้วก็ยังมีสินค้าคุณภาพสูงอื่นๆอีกมากมายส่วนว่าอีก2ประเภทมุ่งเป้าไปที่นักเรียนของเราและเจ้าจะพบของดีๆมากมายที่นี่หนึ่งในประเภทเหล่านี้มุ่งเป้าไปที่นักเรียนของร้านด้านในและสินค้าที่นั่นค่อนข้างมีคุณภาพสูงว่ากันว่ามีกระดูกวิญญาณนำมาขายทุกครั้งแต่ว่ามีเพียงนักเรียนของร้านด้านในเท่านั้นที่มีสิทธิ์เข้าร่วมงานประมูลนั้นไม่มีอะไรที่เราสามารถทำได้เกี่ยวกับเรื่องนี้จริงๆหลังจากนั้นก็มีที่เขียนไว้ในจดหมายเชิญนี้เฉพาะศิษย์หลักของร้านด้านนอกเท่านั้นที่สามารถเข้าร่วมได้งานประมูลสมบัติล้ำค่าสำหรับศิษย์หลักจะเริ่มในคืนนี้ไม่ว่างานประมูลสมบัติล้ำค่าของเราจะไม่เท่ากับของร้านด้านในแต่ข้าได้ยินมาว่ามีของดีมากมายที่นั่นตัวอย่างเช่นเม็ดยาสมุนไพรและแม้แต่วงแหวนวิญญาณที่ทำขึ้นเองนอกจากนี้ยังมีของที่เกี่ยวข้องกับอาวุธวิญญาณทุกชิ้นล้วนแต่เป็นคุณภาพสูงเจ้าจะไปไหมว่าวีเฮายิ้มอย่างขมขื่นและพูดว่าข้าไม่ไปข้าไม่มีเงินมากนักไปแล้วจะมีประโยชน์อะไร เนื่องจากที่นั่นมีแต่ของดีๆมันจึงมีราคาแพงเป็นธรรมดามันคงไม่เป็นไรถ้าหากว่าข้าไม่ได้ชอบอะไรแต่ในกรณีที่ข้าพอใจและอยากได้แต่ว่าข้าไม่ได้มันจะไม่เหมือนกับเอาความทุกข์มาใส่ตัวเองงั้นเหรอวังตงรู้สึกพอใจในขณะที่เขาตอบว่าข้าแน่ใจว่าเจ้าไม่รู้เรื่องนี้แต่เมื่อครู่เจ้าไม่ได้พูดว่านักเรียนของเราไม่ได้ร่ำรวยหรือไงงานมหากรรมสมบัติล้ำค่านี้หมายถึงอะไรความจริงก็คือเราสามารถซื้อสินค้าด้วยเครดิตได้นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมงานมหากรรมจึงไม่เปิดให้นักเรียนทั่วไปเข้าร่วมว่าหวีเฮาทำด้วยความสงสัยว่าซื้อด้วยเครดิตหรือบอกข้าเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้หน่อยวังตงก็กล่าวว่าอย่าดูถูกตัวตนของเราในฐานะศิษย์หลักความน่าจะเป็นของศิษย์หลักจากร้านด้านนอกจะสำเร็จการศึกษาสูงกว่า 95% ยิ่งไปกว่านั้นนักเรียนทุกคนที่สำเร็จการศึกษาจากร้านด้านนอกมีความสามารถที่โดดเด่นและมีความต้องการอย่างมากไม่ว่าจะเป็นจักรวรรดิหรือว่าอุตสาหกรรมใดก็ตามนั่นเป็นเพราะว่าข้อกำหนดในการจบการศึกษาจากร้านด้านนอกคือเป็นปรมาจารย์สีวงแหวนดังนั้นสิ่งที่นักธุรกิจเหล่านี้กำลังทำคือการลงทุนในตัวเราและศักยภาพของเราพวกเขาจะจัดบัญชีให้เราลงนามสัญญาในข้อตกลงของพวกเขาจากนั้นเราจะผ่อนชำระเป็นรายปีเราสามารถเลื่อนการชำระคืนพวกเขาจนกว่าเราจะจบการศึกษาแต่ว่าถ้าเป็นกรณีนี้พวกเขาจะเก็บดอกเบี้ยเล็กน้อยจากเราข้ารู้ว่าเจ้าไม่เข้าใจว่าพวกเขาได้ประโยชน์จากสิ่งนี้อย่างไรใช่ไหมประการแรกเนื่องจากเราเป็นหนี้พวกเขาหากพวกเขามีอะไรจะถามเจ้าหรือหากพวกเขาพบปัญหาบางอย่างเจ้าจะไม่ช่วยพวกเขาได้อย่างไรหากพวกเขาต้องการจ้างเจ้าเจ้าจะปฏิเสธพวกเขาได้ไหมการถอยหลังหนึ่งก้าวไม่เป็นอันตรายในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับปรมาจารย์วิญญาณที่ทรงพลังใช่หรือไม่ไม่ว่าในกรณีใดอย่างน้อยที่สุดแล้วพวกเขาก็สามารถเพิ่มโอกาสในการซื้อของในร้านของพวกเขาได้ตอนนี้เจ้าอาจจะไม่มีเงินแต่ว่าอนาคตเจ้าอาจจะมีก็ได้นักธุรกิจเหล่านี้ฉลาดมากพวกเขาจะไม่ทำสิ่งที่ขาดทุนสำหรับพวกเขาหากเราเป็นศิษย์หลักที่สามารถเข้าไปในร้านด้านในได้การจ่ายเงินจะเพิ่มขึ้นอีกและดอกเบี้ยเงินกู้ทั้งหมดจะได้รับการยกเว้นสิ่งที่เราต้องทำคือชำระคืนทุนภายในกำหนดเวลาผ่านรูปแบบการชำระคืนที่หลากหลายหลังจากที่หวังตงอธิบายอย่างละเอียดแล้วว่าหวีเฮาก็เห็นแสงสว่างและเขาก็เอ่ยถามหวังตงไปว่ามีหลายวิธีในการทำสิ่งต่างๆนั่นหมายความว่าเราสามารถซื้อของด้วยเครดิตได้อย่างนั้นหรือหวังตงพยักหน้าแล้วกล่าวว่าได้แน่นอนพวกเราเป็นศิษย์หลักนะอีกทั้งเจ้ายังเป็นศิษย์หลักทั้งสองแผนกถ้าหากพวกเขารู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ข้าแน่ใจว่าพวกเขาจะให้ส่วนลดจะมากกว่านี้แน่ว่าหวีเฮาส่ายหัวและตอบว่าเรื่องนั้นไม่จำเป็นเลยเขาต้องตอบแทนถ้าหากข้ายอมรับส่วนลดของพวกเขาเราไม่ควรทำเช่นนั้นเว้นแต่เราจะไม่มีทางเลือกหวังตงรู้สึกตื่นเต้นแล้วพูดว่าตามนั้นก็ได้ใช่เจ้าอยู่โรงเรียนเสือไหลเค่อมานานแล้วแต่เจ้าเคยไปที่เมืองเสือไหลเค่อไหมแน่นอนว่าฮั่วหวีเฮาไม่เคยไปที่เมืองเสือไหลเค่อมาก่อนจากมุมมองของเขาอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดคือปีแรกของโรงเรียนในช่วงเวลานั้นเขารู้ว่าเขาสามารถถูกไล่ออกได้ทุกเมื่อนอกเหนือจากการทุ่มเทอย่างเต็มที่ในการฝึกฝนแล้วเขาจะมีเวลาและแรงไปซื้อของนอกโรงเรียนได้อย่างไรหวังตงก็ถามต่อว่าเจ้าไม่เคยไปที่นั่นใช่ไหมเรากำลังจะเริ่มเรียนเร็วๆนี้นี่เป็นโอกาสที่หายากมากที่เราจะมีเวลาว่างดังนั้นเราควรไปเดินเล่นกันดีกว่าเราไม่ต้องซื้ออะไรก็ได้เราก็สามารถเพิ่มพูนความรู้ได้เราไม่ควรเพิกเฉยต่อสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกภายนอกได้ตลอดเวลาว่าหวีเฮาเห็นว่าหวังตงตื่นเต้นแค่ไหนและเขาก็ไม่สามารถปฏิเสธเขาได้และเขาก็ตอบว่าคืนนี้ใช่ไหมถ้าอย่างนั้นก่อนที่พวกเราจะกินข้าวเสร็จเจ้าต้องฝึกฝนกับข้าเจ้าไม่ได้รับอนุญาตให้เกียรติค้านได้หวังตงยิ้มและตอบว่าตกลงจากนั้นพวกเขาก็ใช้เวลาที่เหลือในการฝึกฝนว่าหวีเฮามีความคิดเป็นของตัวเองในการแก้แค้นมันเป็นความฝันของเขาถึงอย่างไรก็ตามแม้ว่าเขาจะสามารถทำได้ในอนาคตแต่ว่าเขานั้นต้องรออีกกี่ปี20 ปี 30 ปีหรือ 50 ปีสิ่งเหล่านั้นจะยังคงเหมือนเดิมแต่ว่าทุกคนจะเปลี่ยนไปเมื่อถึงเวลานั้นการแก้แค้นจะมีความหมายอะไรเป้าหมายที่เขาตั้งไว้เพื่อล้างแค้นให้สำเร็จคือ 20 ปี สิ่งนี้ทำให้เขาต้องขยันฝึกฝนเพื่อให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น หลังจากที่พวกเขาฝึกฝนเสร็จท้องฟ้าก็มืดลงแล้ว หลังจากที่พวกเขาทานอาหารเสร็จแล้ว พวกเขาก็รับจดหมายเชิญและออกไปจากโรงเรียนอย่างเงียบๆแน่นอนว่าไม่ใช่เพียงสองคนพวกเขาที่ได้รับจดหมายเชิญศิษย์หลักในลานด้านนอกกระจายไปทั่วทุกชั้นเรียน อย่างเช่นไต้หัวปิน จูลู่ โจชูเฉินเสาจินเซียน จากปีของพวกเขาก็ได้รับคำเชิญเช่นกัน แต่ว่าอย่างไรก็ตาม พวกเขาทั้งหมดนั้นได้ไปในเวลาที่ต่างกัน เนื่องจากพวกเขาทำการทดสอบในช่วง2วันที่ผ่านมาว่าหวีเฮาและหวังตงออกเดินทางช้ากว่าคนอื่นมาก ในขณะที่พวกเขาเดินออกจากประตูโรงเรียนว่าหวีเฮาก็หยุดเดินทันทีผมเมื่อหวังตงเห็นเช่นนี้หวังตงก็เอ่ยถามอย่างสงสัยว่าหวีเฮามีอะไรเหรอว่าหวีเฮาก็ตอบว่าเจ้ารู้ทางไปที่หอประมูลหรือไม่เขาไม่เคยไปที่เมืองเสือไหลเค่อมาก่อนเจ้าก็ไม่เคยไปใช่ไหมหวังตงก็ยกมือขึ้นและเคาะหัวหวีเฮาบนหัวพร้อมกับพูดว่าเจ้านี่มันโง่จริงๆดูด้านหลังจดหมายเชิญของเจ้าสิในฐานะที่เป็นศิษย์หลักแน่นอนว่าหัวหวีเฮาก็ได้รับจดหมายเชิญเช่นกันเขาหยิบมันขึ้นมาแล้วก็พลิกกลับแน่นอนว่ามีแผนที่โดยละเอียดที่ประทับด้วยทองคำซึ่งระบุตำแหน่งของหอประมูลสมบัติในเมืองเสือไหลเค่อแม้ว่าโรงเรียนเสือไหลเค่อจะตั้งอยู่ในเมืองเสือไหลเค่อแต่ว่าพวกเขาก็ไม่ได้เชื่อมต่อกันกล่าวอีกในหนึ่งก็คือโรงเรียนเสือไหลเค่อไม่มีประตูหลังที่เชื่อมต่อกับเมืองเสือไหลเค่อด้วยเหตุนี้ฮั่วหวีเฮาและวังตงต้องเดินออกจากโรงเรียนมุ่งหน้าไปทางประตูทิศใต้หรือว่าทิศเหนือของเมืองเสือไหลเค่อแล้วเข้าไปในเมืองจากแผนที่หอประมูลดูเหมือนจะอยู่ใกล้กับทิศเหนือมากกว่าดังนั้นพวกเขาจึงมุ่งหน้าไปทางประตูทิศเหนือเมืองเสือไหลเค่อมีขนาดใหญ่มากดังนั้นพวกเขาทั้งคู่จึงรีบเร่งทันทีเมื่อออกจากโรงเรียนหลังจากนั้นผ่านไปเกือบ1ชั่วโมงในฐานะหนึ่งในเมืองที่เจริญรุ่งเรืองที่สุดในตอนกลางของทวีปโต้หลัวเมืองเสือไหลเค่อจึงเป็นเมืองที่มีชีวิตชีวาที่สุดในตอนเย็นเมื่อพวกเขาเข้าไปในประตูเมืองพวกเขาก็ได้รับการต้อนรับจากสถานที่ที่มีเสียงดังซึ่งเต็มไปด้วยกิจการมากมายว่าหวีเฮาตกใจกับสิ่งที่เขาเห็นเนื่องจากเขาไม่เคยไปเมืองที่ใหญ่เช่นนี้และไม่เคยเห็นคนมากมายเช่นนี้มาก่อนในชีวิตของเขาทุกสิ่งไกลสุดลูกหูลูกตาเต็มไปด้วยผู้คนจำนวนมากมายทั้งเข้าและออกนอกเมืองยิ่งไปกว่านั้นเสียงของพ่อค้าและขายสินค้าทำให้ทุกอย่างวุ่นวายขึ้นไปอีกและในตอนนี้ฮั่วหวีเฮาก็กล่าวด้วยความประหลาดใจว่าคนเยอะมากหวังตงก็กล่าวว่ามันแน่นอนอยู่แล้วในฐานะที่เมืองเสือไหลเค่อเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจที่เจริญรุ่งเรืองที่สุดแห่งหนึ่งในทวีปโต้หลัวเมืองเสือไหลเค่อจึงเป็นเมืองที่มีคนคึกคักอย่างมากเมืองนี้มีประชากรเกือบ5ล้านคนซึ่งเกือบจะมากเท่ากับบางจักรวรรดิเฮ้อย่าบอกนะว่าเจ้าไม่เคยอยู่ในเมืองมาก่อนว่าหวีเฮาพยักหน้าแล้วตอบว่าใช่แล้วนี่เป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่ข้าเคยเห็นในขณะที่มองไปรอบๆอย่างอยากรู้อยากเห็นว่าหวีเฮาและวังตงเดินผ่านประตูกว้างถนนสายหลักของเมืองเสือไหลเค่อนั้นกว้างมากและเพียงพอที่จะรองรับรถม้า8คันในเวลาเดียวกันได้บรรยากาศที่กว้างใหญ่ภายในเมืองเสือไหลเค่อทำให้ฮั่วหวีเฮาอ้าปากค้างด้วยความประหลาดใจในขณะที่เขารู้สึกว่าโลกของเขากว้างขึ้นหวังตงก็พูดด้วยรอยยิ้มว่าเป็นไงล่ะหวีเฮาการเดินทางของเราไม่สูญเปล่าใช่ไหมหวังตงเองก็มีท่าทางที่อยากรู้อยากเห็นเช่นกันเพราะนี่ก็เป็นครั้งแรกที่เขาเข้ามาในเมืองเสือไหลเค่อเช่นกันคำอธิบายของเมืองเสือไหลเค่อบนแผนที่นั้นแม่นยำมากและเส้นทางก็เป็นระเบียบมากส่งผลให้การเดินทางรอบเมืองไม่ใช่เรื่องยากหลังจากที่พวกเขาเดินประมาณ15นาทีพวกเขาก็มาถึงหอประมูลหอประมูลสมบัติแห่งนี้เป็นร้านค้าขนาดใหญ่ที่ขายสินค้าที่เกี่ยวข้องกับวิญญาจารย์และวิศวกรวิญญาณหากมองจากระยะไกลจะเห็นว่าหอประมูลเป็นอาคาร4ชั้นขนาดใหญ่ที่สูงกว่า20 เมตรตัวอาคารใช้พื้นที่จำนวนมากมันเป็นภาพที่สวยงามตระการตาเมื่อมองจากภายนอกอาคารที่หรูหราแห่งนี้อยู่นอกเหนือขอบเขตความรู้ของฮั่วหวีเฮาไปแล้วดังนั้นเขาจึงอดไม่ได้ที่จะเบิกตากว้างเมื่อเห็นหญิงสาวสวมชุดกีบขาว4คนยืนอยู่ข้างประตูหอประมูลเห็นได้ชัดว่าหญิงสาวเหล่านี้มีหน้าที่ต้อนรับซึ่งมีอายุเพียง17หรือ18ปีเท่านั้นด้วยรูปลักษณ์ที่อ่อนหวานและรูปร่างที่เพรียวบางผิวขาวเนียนของพวกนางก็ดูมีเสน่ห์ยิ่งขึ้นเมื่อเปรียบเทียบกับหอประมูลที่งามตระการตาทำให้ฮั่วหวีเฮาตกตะลึงทันใดนั้นเขาก็รู้สึกเจ็บที่เอวของเขาทันทีเขาก็ร้องออกมาว่าโอ้ยหวังตงเจ้าหยิกข้าทำไม ความรู้สึกเจ็บปวดที่เอวทำให้ฮั่วอวี่เฮ่ากลับมารู้สึกตัวอีกครั้งเขาหันหลังกลับมาและเห็นว่าหวังตงนั้นกำลังจ้องมองเขาอย่างดุเดือดเอาละครับการ spoil วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับและเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนั้นเรามาต่อกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ